เริ่มต้นด้วยคำเตือนที่หนักแน่น ในฤดูหนาวที่หนาวเย็น จัดจิตเศรษฐกิจและสุขภาพของเราอาจถูกท้าทายอย่างรุนแรง แต่คุณพร้อมหรือยังที่จะรับมือกับมัน บทความนี้จะนำคุณไปสำรวจวิธีการดูแลสุขภาพอนามัย ที่ดีเยี่ยมในช่วงหนาวเย็นจาก focus.org ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลสุขภาพที่น่าเชื่อถือ เมนูนำทางหลัก หน้าแรก https://www.focus.org/ ข่าวสาร https://www.focus.org topics e0 b8 82 e0 b9 88 e0 b8 b2 e0 b8 a7 สุขภาพระดับพื้นฐาน https://www.focus.org topics e0 b8 aa e0 b8 b8 e0 b8 82 e0 b8 a0 e0 b8 b2 e0 b8 9 e e0 b8 9 b e0 b8 90 e0 b8 a1 e0 b8 a0 e0 b8 b9 e0 b8 a1 e0 b8 b4 โรคที่เกิดขึ้นใหม่หรือกลับมาระบาดซ้ำ https://www.focus.org topics e0 b9 82 e0 b8 a3 e0 b8 84 e0 b8 e0 b8 b8 e0 b8 9a e0 b8 b1 e0 b8 95 e0 b8 b4 e0 b9 83 e0 b8 ab e0 b8 a1 e0 b9 88 รายงานวิเคราะห์ https://www.focus.org topics e0 b8 a3 e0 b8 b2 e0 b8 a2 e0 b8 87 e0 b8 b2 e0 b8 99 e0 b8 9 e e0 b8 b4 e0 b9 80 e0 b8 a8 e0 b8 a9 Graphic Info https://www.focus.org/infographic ชุมชนสุขภาพ https://www.focus.org/community ข่าวเท็จหรือข่าวลือ https://www.focus.org topics e0 b9 80 e0 b8 9 f e0 b8 84 e0 b8 99 e0 b8 b4 e0 b8 a7 e0 b8 aa e0 b9 84 เกี่ยวกับเรา https://www.focus.org/about ค้นหาแว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้าย https://www.focus.org/search/content วันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ถึง 15:06 น.
รับมือภัยหนาวสุขภาพอนามัยดี สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจไม่คุ้นเคยกับเรื่องฤดูหนาว ให้เราเริ่มต้นด้วยการอธิบายง่ายๆ ฤดูหนาวไม่ใช่แค่ช่วงที่อากาศหนาวเย็น แต่ยังเป็นช่วงที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายต้องต่อสู้กับโรคต่างๆ มากขึ้น เช่นไข้หวัดใหญ่ หรือแม้แต่ปัญหาสุขภาพอื่นๆ ที่แอบซุ่มมาโดยไม่รู้ตัวและนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามไป การเตรียมตัวก่อนฤดูหนาวจะช่วยป้องกันภัยเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรคและภัยในฤดูหนาว https://www.focus.org topics e 0 b 9 82 e 0 b 8 a 3 e 0 b 8 84 e 0 b 9 81 e 0 b 8 a 5 e 0 b 8 b 0 e 0 b 8 a 0 e 0 b 8 b 1 e 0 b 8 a 2 e 0 b 8 a b e 0 b 8 99 e 0 b 9 89 e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 a b e 0 b 8 99 e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 a 7 ฤดูหนาว https://www.focus.org topics e 0 b 8 ac e 0 b 8 94 e 0 b 8 b 9 e 0 b 8 ab e 0 b 8 99 e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 a 7 แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง บางคนอาจคิดว่าการรักษาสุขภาพในฤดูหนาว เป็นเรื่องพื้นฐานที่ใครๆ ก็ทำได้แต่จริงๆ แล้วมันเกี่ยวข้องกับการปรับพฤติกรรมที่อาจท้าทาย เช่นการออกกำลังกายกลางแจ้งในอากาศเย็น หรือการเลือกอาหารเพื่อเสริมภูมิต้านทาน คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่ามันยากเกินไปสำหรับชีวิตประจำวัน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปการไม่ดูแลสุขอนามัย อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพเรื้อรังที่ส่งผลกระทบยาวนาน เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่ ลองนึกภาพตัวอย่างง่ายๆ การล้างมือบ่อยๆ หรือการใส่เสื้อผ้าที่อบอุ่นพอดีไม่ใช่แค่ป้องกันโรค แต่ยังช่วยให้คุณรู้สึกสบายตัวและมีพลังมากขึ้นในวันหนาวเย็น นอกจากนี้การดื่มน้ำอุ่นๆ หรือทานอาหารร้อนๆ ก็ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญของร่างกายลดโอกาสติดเชื้อได้อย่างเห็นได้ชัด และนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดการถกเถียง ในยุคที่โลกกำลังร้อนขึ้นฤดูหนาวอาจไม่หนาวเย็นเหมือนเดิม แต่ควรปรับการเตรียมตัวหรือไม่ คุณคิดว่าวิธีการดั้งเดิม ยังเพียงพอหรือต้องพัฒนาไปตามเทคโนโลยีเช่น แอปติดตามสุขภาพ เราสนใจฟังความคิดเห็นของคุณในส่วนความเห็นด้านล่างว่าคุณเห็นด้วยกับแนวทางนี้ หรือมีมุมมองอื่นที่ชวนให้คิด 1 วิว